มาได้สี่ กระโดดอัลติเมท ร้อย หก สวัสดีครับ Nadate Gaming กับเกม T3 arena นะครับ วันนี้พาวิกเตอร์มาลุย Deathmatch ยิมพาร์คกันนะครับ ก็เป็นด่านที่พบกันหมด หก คนนะครับ ใครถึง สิบสอง ตัวก่อนคนนั้นชนะนะครับ โอเค นี่ครับยิมพาร์ค ผมก็มาในชุดคาร์บอนเลยนะครับ อ่าฮะ นั่นไง ยิง พยายามเข้าไปใกล้ครับ นี่ครับ มันจะยิงเรา เรียบร้อยหนึ่งตัว เฮ้ย เอายาเพิ่งเก็บไป ไม่ทันแล้ว เออ โดนอาริต้ายิง เอาไป แก้ตัวใหม่ นี่หันหลังให้ด้วย ตันเข้าไป เรียบร้อย สองตัวนะครับ มา แก้แค้น อืม อืม สามตัว อ่ะ ต่อ ตัน เรียบร้อย สี่ เก็บยา เข้ามา เฮ้ย ไม่เท่าไร หก หกพันเอง เลือด เก็บยา มา ต่อ ยิง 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 มาได้ สี่ กระโดด อัลติเมท ร้อย หก เก็บยา ถึงตัวนี้จะเลือดเยอะนะครับ แต่ก็อย่าลืมเก็บยาทุกครั้งครับ เลือดเราเยอะกว่าเราก็เป็นต่อ แต่ถ้าเลือดน้อยมันก็ ตายไวเท่านั้นครับ ไม่ไหวแล้วก็ วิ่งไปเก็บยาก่อน ก่อนมาสู้ อยู่ไหนกันวะเนี่ย นั่นไง ทันไหม เฮ้ย เอ้า โดนฆ่าตายก่อน เอ้า ได้ เจ็บแล้วครับ มันแรงครับ พยายามเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ยิงไปที่หัวครับ โอเค อยู่ไกลๆตรงนั้น ไม่โดนหรอก อ่า อาริต้าหัว อาริต้าหัว ทีนึง แปด เฮ้ยใครยิงมา เอ้า ทัน เก็บเลือด ยิง อัลติเมท ทันไหมเนี่ยเพื่อ โอเคอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เข้าไปในยิมก่อน เอาข้างล่างยิงกัน อืมหันหลังเหรอเรียบร้อยสิเก้า เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยสิบ เก็บยา มันเพิ่งเกิด หลบหลังยาง อืม โดนไหมไม่โดนอืม เอ้า ได้ยาพอดี ตึ้ง อืม ยิง ยิง อีกตัวเดียว มันอยู่ตรงนู้น เก็บยาก่อน มาพร้อม อืมโดน ยิง โดนไหม เรียบร้อยสิบสองตัว ก็ชนะไปนะครับวิกเตอร์ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอคลิปหน้าต่อไปครับ ขอบคุณครับ